สวัสดีครับ ครับกลุ่มผมนะครับจะมา สรุปข่าว การ ถูกล่วงละเมิดทางเพศนะครับ หรือข่าวทางเพศนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ กลุ่มผมนะครับมี หนึ่งนะครับนายวสันต์รุ่งรุ่งราศีนะครับ ซึ่งถือเป็นช่างภาพอยู่นะครับ แล้วก็ผมนะครับนายภาคินจอมทองครับ วันนี้นะครับเราจะมาสรุปข่าวเรื่องสทนะครับเปิดศูนย์คุ้มครองและช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษาถูกเรื่องละเมิดทางล่วงละเมิดทางเพศนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ก็คือนะครับเดินหน้าเปิดศูนย์นะครับ คุ้มครองและช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษานะครับ ซึ่งถูกล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยยึดนโยบายเชิงรุกป้องกันระบบปราบปรามล่วงละเมิดทางเพศในสถานศึกษาครับพร้อมคุ้มครองช่วยเหลือผู้ถูกกระทำ ทางร่างกายและจิตใจนะครับ ในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากกรณีที่กระทรวงศึกษาธิการหรือสธเนี่ยนะครับ มุ่งแก้ไขปัญหาล่วงละเมิดทางเพศในสถานศึกษาอย่างจริงจัง นะครับ เป็นรูปธรรมเปิดศูนย์คุ้มครองและช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษานะครับ ซึ่งถูกล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยกระทรวงศึกษาธิการหรือสคพนะครับ คุ้มครองและช่วยเหลือ นักเรียนนะครับ นักศึกษาที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยจากครูและบุคลากรทางการศึกษารวมถึงปราบปรามดำเนินคดี ในการขั้นเด็ดขาดนะครับ กับข้าราชการครูและบุคลากรนะครับ ให้ยุติธรรมนะครับ ยุติปัญหาด้วยความรวดเร็วรอบคอบเด็ดขาดเปิดโอกาสให้ผู้กระทำหรือผู้พบเห็นการล่วงละเมิดทางเพศในสถานศึกษาเนี่ย ร้องเรียนและร้องทุกข์ได้ด่วนในด่วนในสายด่วนนะครับ ก็คือคสคพนะครับ โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ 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 หนึ่ง นะครับ นับเป็นอีกหนึ่งก้าวสำหรับ เป็นหนึ่งก้าวที่สำคัญเลยนะครับ ในกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ข่าวนี้นะครับก็ ขึ้นในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับ ก็ ในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ อ้างอิงข่าวจากไทยรัฐออนไลน์นะครับผม กลุ่มผมนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ